สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่แบบได้ยินกันบ่อยมากเลยช่วงหลังๆ ในหมู่นักลงทุนไทย
ครับผม
โดยเฉพาะวลีเด็ดจากคุณ ซี เค Fastwork ที่ว่า ลงทุนใน S and P ห้าร้อย ระยะยาว สิบ ปี ไม่เคยขาดทุน โอ้โห คือฟังครั้งแรกนี่มันแบบโดนเลยใช่ไหมคะ
ครับ มันฟังดูดีมาก
เหมือนให้ความหวังให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่อาจจะยังใหม่ๆ กับการลงทุน หรืออาจจะกลัวๆความผันผวนอยู่
ใช่ครับ มันฟังดูง่ายด้วย แค่ซื้อถือ สิบ ปีก็จบสบายใจ
อืม แต่ก็นั่นแหละค่ะคำถามคือ ไอ้คำพูดที่ว่าเนี่ยมันจริงทั้งหมดไหม หรือว่าเป็นแค่แบบมุมสวยๆ ที่เขาเลือกมาให้เราดู
นั่นแหละครับ ประเด็นที่เราจะมาขุดคุยกันวันนี้ ว่ามันเป็นความจริงทั้งหมด หรือเป็นแค่ครึ่งเดียว คือเราจะมา fact check กัน
ค่ะ
มาตรวจสอบข้อเท็จจริงกัน
โดยจะใช้ข้อมูลจริง ๆ ตัวเลขจริง ๆ มาดูกันเลย ไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึก
อือหือ
มาดูกันว่าเบื้องหลังคำพูดสวยหรูเนี่ย มันมีเงื่อนไขอะไรซ่อนอยู่บ้าง โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนไทยอย่างเราๆนะคะ ค่ะ งั้นเราจะค่อยๆ แกะไปทีละประเด็นเลยนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่ดูตัวเลขจริง ๆ เลยว่า สิบ ปีเนี่ย ผลมันเป็นยังไงแน่ แล้วเออทำไมปีที่เริ่มลงทุนมันถึงสำคัญนักหนา
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องค่าเงินบาทด้วย อันนี้คนไทยเจอแน่
อ่าใช่ใช่แล้วสุดท้ายพอรู้หมดแล้ว เราจะปรับใช้กับแผนลงทุนเรายังไงดี
ๆ ประมาณนั้นครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มแรกเลยทำไมคะทำไมแค่ประโยคว่า สิบ ปีไม่เคยขาดทุนมันถึงแบบมีพลังจังเลย
อ๋อคือคำว่าไม่เคยขาดทุนเนี่ย มันเหมือนเป็นเอ่อยาแก้ปวดชั้นดีเลยนะครับ ในโลกการลงทุนที่มันไม่แน่นอน
อืม
มันให้ความรู้สึกปลอดภัยทันที ลดความกลัวเงินต้นหายไป คือมันสร้างทางลัดทางความคิดให้เลย ว่าแค่มีวินัย ถือครบ สิบ ปี
ก็บวกแน่
ใช่อะบวกแน่นอน ซึ่งมันก็ตอบโจทย์คนเยอะมากนะ ที่แบบอยากรวยจากการลงทุน แต่ไม่อยากไปนั่งปวดหัวกับกราฟ วิเคราะห์อะไรเยอะแยะ
ๆ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนสูตรสำเร็จง่ายๆ ที่ใครๆ ก็อยากได้ยินเนาะไม่แปลกใจเลยที่จะไวรัล
ครับผม
แต่ทีนี้นักสืบข้อมูลอย่างเราต้องเริ่มทำงานแล้วค่ะ มาดูหลักฐานกันหน่อย ถ้าดูข้อมูลจริง ๆ แบบปีต่อปีเลยล่ะคะ ถือ S and P ห้าร้อย แค่ปีเดียวเนี่ย ผลมันเป็นยังไง มีขาดทุนไหมคะ
โอ้โห ถ้ามองแค่ปีเดียวนี่ เอ่อ คนละเรื่องเลยครับ โอกาสขาดทุนมีจริง แล้วไม่ใช่เล่น ๆ นะครับ บางปีนี่หนักเลย
หนักขนาดไหนคะ
ข้อมูลที่เราดูมานี่ชัดมาก อย่างปี สองพันแปด ตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ S and P ห้าร้อย ร่วงไป เอ่อ ลบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ
โห ลบสามสิบแปด
ครับ เรือไม่ไกลมากปี สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งผ่านมา ดัชนีก็ลงไปลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อือหือ
เพราะฉะนั้นไอ้ความคิดว่าลงทุน S and P ห้าร้อย แล้วบวกเสมอ ถ้ามองแค่ปีเดียวนี้ ลืมไปได้เลยครับ ไม่มีการันตี เจ็บหนักได้เลย
ชัดเจนมากค่ะ ว่าสั้นๆ นี่เสี่ยงจริงจัง แล้วถ้าตามคำกล่าวเป๊ะๆเลยล่ะคะ คือถือให้ครบ สิบ ปีแบบ rolling อะค่ะ ช่วยอธิบายนิดนึงได้ไหมคะ rolling ten years คืออะไร
ได้ครับ rolling ten years หรือผลตอบแทนย้อนหลัง สิบ ปีแบบต่อเนื่องเอ่อพูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าเราจะจิ้มเริ่มลงทุนณสิ้นปีไหนก็ได้ สมมุติเริ่มสิ้นปี หนึ่งเก้าเก้าห้า
ค่ะ
แล้วก็นับไป สิบ ปีเต็ม คือถึงสิ้นปี สองพันห้า ดูว่าผลตอบแทนรวมเป็นเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วก็เลื่อนไปเริ่มสิ้นปี เก้าหก ถือถึงสิ้นปี สองพันหก ผลเป็นไง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกช่วง สิบ ปีที่เป็นไปได้ในอดีตครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วผลลัพธ์จากข้อมูล rolling ten years เนี่ย มันเป็นยังไงคะ ตรงกับที่เขาพูดไหม
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะข้อมูลย้อนหลังนะครับ โดยเฉพาะถ้าดูตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง มาถึงปัจจุบันเนี่ย มันชี้ว่าการลงทุน S and P ห้าร้อย แบบ rolling ten years แบบนี้
ค่ะ
แทบจะไม่เคยให้ผลตอบแทนติดลบเลยจริง ๆ ครับ
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงครับ แม้กระทั่งช่วงที่เริ่มลงทุนก่อนวิกฤตใหญ่ ๆ อย่างก่อน .com ปี สองพัน หรือก่อน Subprime ปี สองพันแปด เนี่ย ถ้ากัดฟันถือไปจนครบ สิบ ปีจริงๆ
อือฮึ
พอร์ตมันมักจะพลิกกลับมาบวกได้เสมอตามสถิตินะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ แสดงว่าที่คุณ ซี เค พูดก็ไม่ผิดนะสิคะ ถ้าตามสถิติถือ สิบ ปีมันไม่เคยขาดทุนจริง
ก็ถ้าดูแค่ตัวเลขไม่ผิดครับ
ๆ โห ฟังดูดีมากเลย เกือบจะเหลือเชื่อเลย มีอะไรที่เรามองข้ามไปหรือเปล่าคะเนี่ย
คำถามดีมากครับ ใช่ครับ ถ้าดูผิวเผินจากข้อมูลอดีต วลีนั้นมันก็ตรงตามสถิติ แต่ประเด็นสำคัญที่เอ่อมักจะไม่ได้พูดถึงคู่กันไป คือการที่มันไม่ติดลบเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้แปลว่าเป็นการลงทุนที่ดีเยี่ยม หรือปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่หลายคนอาจจะตีความไปจากการฟังประโยคสั้นๆ นะครับ
อ๋อ
มันมีเงื่อนไข มีปัจจัยอื่น มีต้นทุนแฝงที่สำคัญมากๆ ซ่อนอยู่
อ่า เนี่ยแหละค่ะที่อยากรู้ ไอ้ดอกจันหรือเงื่อนไขที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างคะที่ทำให้คำว่าไม่ขาดทุน มันอาจจะไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น
มีหลายประเด็นเลยครับ ที่เป็นเหมือนจุดบอดที่นักลงทุนต้องรู้ ประเด็นแรกที่สำคัญสุดๆเลยคือ ปีที่เริ่มลงทุนสำคัญมาก
ปีที่เริ่ม
ใช่ครับ แม้ว่าเฉลี่ย สิบ ปีจะไม่ขาดทุน แต่ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย ขึ้นอยู่กับว่าโชคดีหรือโชคร้าย ไปเริ่มปีไหน
ขอยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามันต่างกันขนาดไหน แบบชัดๆเลย
ได้เลยครับ เอาข้อมูลจริงมาเทียบกัน สมมุติมีนักลงทุน สอง คน คนแรกเริ่มลงทุนช่วงต้นปี สองพันเก้า ตอนนั้นตลาดเทคบูมสุดๆ ก่อนฟองสบู่แตก
ค่ะ ช่วง .com
ใช่ครับ พอเขากัดฟันถือไปครบ สิบ ปี ถึงสิ้นปี สองพันสิบ รู้ไหมครับผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
ฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีตลอด สิบ ปีเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้นี่มันแทบไม่โตเลยนะ เผลอๆแพ้เงินเฟ้อได้ซ้ำ
ถูกต้องครับ เขาเรียก lost decade เลย คือไม่ขาดทุนหรอก แต่เงินแทบไม่โต อำนาจซื้อลดลงด้วยซ้ำ
แย่เลยนะคะนั่น
ทีนี้มาดูคนที่สอง เขาเริ่มลงทุนต้นปี สองพันเก้า คือหลังวิกฤตซับไพรม์เลย ตลาดลงไปสุดๆแล้ว เริ่มฟื้น
ค่ะ
พอเขาถือครบ สิบ ปี ถึงสิ้นปี สองพันสิบเก้า ทายสิครับผลตอบแทนเท่าไหร่
เอ๊ะต้องดีกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์แน่ ๆ แต่เท่าไหร่ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์
สูงกว่านั้นเยอะครับ พอร์ตโต สามถึงสี่ เท่า ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
โห สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ กลายเป็นทศวรรษทองไปเลย เห็นไหมครับ ถือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เหมือนกัน สิบ ปีเท่ากัน
แต่ผลลัพธ์ต่างกันลิบเลยแค่เพราะเริ่มคนละปี
ใช่ครับ บทเรียนคือไม่ลบไม่ได้แปลว่ากำไรเท่ากัน หรือกำไรน่าพอใจเสมอไป
โห นี่มันสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ แสดงว่าไม่ลบนี่แค่เกณฑ์ขั้นต่ำสุด ๆ จริง ๆ ไม่ได้การันตีความรวยเลย
แม่นยำครับ และนั่นก็นำไปสู่ประเด็นที่ สอง คือระยะเวลา สิบ ปีอาจจะไม่พอสำหรับเป้าหมายจริง
อ๋อ อย่างเคสปี สองพัน
ๆ ใช่ครับ แม้จะไม่ขาดทุน แต่ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีมันอาจจะไม่พอสำหรับเป้าหมายเกษียณ หรือสร้างความมั่งคั่งอะไรได้เลย
จริงค่ะ
นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ ถึงแนะนำให้มองยาวกว่านั้น อาจจะต้อง สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี หรือ สามสิบ ปีไปเลย
เพื่อให้ผลตอบแทนทบต้นมันทำงานได้เต็มที่
ถูกต้องครับ และช่วยลดผลกระทบจากปีเริ่มต้นที่ไม่ดีได้ด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ คือ สิบ ปีอาจจะแค่รอด แต่ถ้าอยากให้โตจริง ๆ ต้องยาวกว่านั้น แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนไทยอย่างเรา
มีอีกประเด็นที่สำคัญมาก และเอ่อมักจะถูกลืมไปเลยเวลาพูดถึง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คือผลกระทบจากค่าเงินบาทครับ
ๆอ่า เรื่องค่าเงินนี่เอง
ใช่ครับ ผลตอบแทน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่เราพูดพูดกันเนี่ย มันเป็นสกุลดอลลาร์ แต่เราคนไทยลงทุนต้องใช้เงินบาทแลกไปซื้อ
ค่ะ แล้วเออขายก็ต้องแลกกลับมาเป็นบาท
ถูกต้องครับ มันเลยมีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาด้วย
มันกระทบยังไงคะ ขยายความนิดนึงค่ะ
สมมติง่ายๆนะครับ ปีนั้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก สิบเปอร์เซ็นต์ในรูปดอลลาร์ ดูดีเลย
ค่ะ
แต่ถ้าบังเอิญปีนั้นบาทเราแข็งค่าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เทียบดอลลาร์
อืม
พอเราแลกเงินกลับมาเป็นบาทกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ที่ควรได้ มันก็จะหายไปกับการแข็งค่าของเงินบาท
ก็คือเหลือศูนย์
ใช่ครับ หรือถ้าบาทแข็งมากกว่านั้น อาจจะกลายเป็นขาดทุนในรูปเงินบาทได้เลย นี่คือความเสี่ยงสองชั้นที่คนไทยเจอ คือทั้งเสี่ยงตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็เสี่ยงค่าเงินบาทด้วย
ชัดเจนเลยค่ะ นี่สำคัญมากจริง ๆ แล้วก็อาจจะไม่ได้พูดถึงกันบ่อยนักทำให้ภาพมันซับซ้อนขึ้นอีก แต่ถึงจะมีเงื่อนไขความเสี่ยงพวกนี้โดยหลักการแล้ว การลงทุนยาวๆในดัชนีหุ้นใหญ่อย่าง S and P ห้าร้อย ก็ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
จุดนี้เห็นด้วยครับ หลักการลงทุนระยะยาว ในบริษัทดีๆ ผ่านดัชนีเนี่ยมันถูกต้องแล้ว
ค่ะปัญหาคือการสื่อสาร
ใช่ครับ ปัญหาคือการสื่อสารที่เน้นแค่ สิบ ปีไม่ลบ มันอาจทำให้คนเอ่อประมาทหรือมองข้ามปัจจัยสำคัญอื่น ๆ ไป
เช่น
เช่น จังหวะเวลา timing ถึงจะมี ดี ซี เอ ช่วย แต่ก็ยังสำคัญอยู่ดี ความเสี่ยงค่าเงินที่เราคุยกัน แล้วก็เอ่อเงินเฟ้อด้วย
อ๋อ ใช่เงินเฟ้อ
ถึงพอร์ตจะบวก แต่ถ้าบวกน้อยกว่าเงินเฟ้อ ความมั่งคั่งจริง ๆ ก็ลดลงอยู่ดี
โอเคค่ะ พอเราเห็นภาพรวมทั้งข้อดี ข้อควรระวัง เงื่อนไขต่างๆ แล้วคำถามสำคัญที่สุดคือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ นักลงทุนควรจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปปรับใช้หรือวางแผนลงทุนกับ S and P ห้าร้อย ยังไงดีให้รอบคอบที่สุด
มีข้อแนะนำเชิงปฏิบัติสัก สาม ข้อครับ ข้อแรกเลยต้องเข้าใจและยอมรับเงื่อนไขจริง ๆ ของสถิติ สิบ ปีไม่ลบนี้ก่อน
ค่ะ
ใช่ อดีตเป็นแบบนั้น แต่ต้องตระหนักว่า ผลตอบแทนมันผันผวนมากตามปีที่เริ่ม ดังนั้นการ all in กันก้อนเดียวเนี่ย เสี่ยงสูงมากที่จะเจอแจ็คพอตผิดจังหวะ
แล้วทางแก้คือ
กลยุทธ์ที่ดีกว่ามากคือ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging หรือทยอยลงทุนสม่ำเสมอด้วยเงินเท่า ๆกัน
อ๋อ ทยอยซื้อไปเรื่อย
ใช่ครับ มันจะช่วยเฉลี่ยต้นทุน ได้ซื้อมากตอนถูก ซื้อน้อยตอนแพง ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องจับจังหวะตลาดได้ดีมาก
ๆ ค่ะ ดี ซี เอ ช่วยลดเสี่ยงเรื่อง timing ไปได้ระดับหนึ่ง แล้วเรื่องกรอบเวลาล่ะคะ ที่บอกว่า สิบ ปีอาจไม่พอ
นั่นคือข้อ สอง ครับ ต้องเปลี่ยนมุมมองเรื่องเวลา ใช้มันเป็นเพื่อนแท้
ค่ะ
แทนที่จะถามแค่ว่า สิบ ปีพอไหม อาจจะต้องถามตัวเองใหม่ว่า เราพร้อมจะถือมันไป สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี หรือ สามสิบ ปีได้ไหม
อืม
เพราะยิ่งยาวเท่าไหร่ พลังของดอกเบี้ยทบต้น compounding มันจะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น เวลาคือตัวช่วยสำคัญที่สุดเลยครับ ที่จะพาเราผ่านช่วงตลาดไม่ดี และสร้างผลตอบแทนที่โตจริง ๆ ในระยะยาว
เข้าใจค่ะ ใช้ ดี ซี เอ ลดเสี่ยงจังหวะ ใช้เวลานานๆ ให้เงินทบต้น แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายสำคัญไม่แพ้กันคือการกระจายความเสี่ยง diversification ครับ
อ๋อ อย่าใส่ไข่ในตะกร้อใบเดียว
ประมาณนั้นเลยครับ อย่าเดิมพันทุกอย่างที่ S and P ห้าร้อย อย่างเดียว ถึงมันจะดี แต่มันก็กระจุกตัวในตลาดอเมริกา
ค่ะ
อนาคตไม่มีใครรู้ อดีตไม่ได้การันตีอนาคตเสมอไป ควรกระจายไปสินทรัพย์อื่น ภูมิภาคอื่นด้วยครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น อาจจะมีกองทุนหุ้นทั่วโลก Global อี ที เอฟ กระจายไปนอกอเมริกา อาจจะมีหุ้นตลาดเกิดใหม่ หุ้นเอเชีย มีตราสารหนี้ลดความผันผวน หรือทองคำบ้าง การจัดพอร์ตที่กระจายความเสี่ยงดีๆ จะช่วยป้องกันเราได้ดีกว่าครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ สรุปแล้วจากที่เราเจาะลึกกันวันนี้ บทเรียนสำคัญที่เราได้เกี่ยวกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับวลี สิบ ปีไม่ขาดทุนคืออะไรบ้างคะ
หลักๆก็คือ หนึ่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นสินทรัพย์ที่ดีจริง มีประวัติศาสตร์ยาวนาน สอง การลงทุนยาวมากๆ สิบ ปีขึ้นไป ตามข้อมูลอดีต ช่วยลดโอกาสขาดทุนได้จริงครับ
แต่มีแต่ตัวใหญ่ ๆ ที่ต้องจำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ที่สำคัญมากคือ หนึ่ง ผลตอบแทน สิบ ปีเนี่ยต่างกันเยอะมาก ขึ้นกับปีที่เริ่ม ไม่ใช่ว่าจะกำไรดีเท่ากัน สอง คนไทยเจอความเสี่ยงค่าเงินบาทเพิ่มเติม อาจจะกัดกินกำไรไป
ค่ะ
และ สาม คำว่าไม่เคยขาดทุน ไม่ได้แปลว่ารวยเสมอ หรือกำไรน่าพอใจเสมอ อาจจะแค่เสมอตัว หรือบวกน้อยกว่าเงินเฟ้อก็ได้
การตัดสินใจที่ดีก็เลยต้องมาจากความเข้าใจจริง ๆ
ถูกต้องครับ ต้องเข้าใจข้อมูลรอบด้าน ทั้งตัวเลข เงื่อนไข ความเสี่ยง ไม่ใช่แค่เชื่อคำพูดสวยๆ สั้น ๆ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ งั้นคำถามสุดท้ายเลยนะคะสำหรับคนที่ฟังเราอยู่ แล้วข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดนี้ ควรจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนมุมมอง หรือการลงมือทำอะไรต่อไปค่ะ
นี่คือคำถามสำคัญที่อยากฝากให้ไปคิดต่อเป็นการบ้านเลยครับ คือพอเรารู้แล้วว่า โอเค สิบ ปีอาจไม่ขาดทุน แต่ผลตอบแทนอาจจะต่ำมากได้นะ อาจจะต้องใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีถึงจะเห็นผลจริง ๆ แถมมีเรื่องค่าเงินอีก
ค่ะ
ข้อมูลพวกนี้ควรจะกระทบการจัดสรรเงินลงทุนของเรายังไง ควรจะใส่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มากน้อยแค่ไหน แล้วมันควรจะส่งผลต่อความอดทน และวินัยในการถือยาวของเรายังไง
การเตรียมใจรับความผันผวน
ใช่ครับ การเตรียมใจรับมือความผันผวนรายปี หรือแม้แต่ สิบ ปีที่ไม่ดี เพื่อเป้าหมายที่ไกล ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ในทางปฏิบัติมันต้องอาศัยความเข้าใจ ความเชื่อมั่น ความหนักแน่นทางใจมากแค่ไหน
อืม
นี่คือสิ่งที่แต่ละคนต้องเอาไปคิดต่อ แล้วก็ปรับให้เข้ากับเป้าหมาย ความเสี่ยงที่รับได้ และสถานการณ์ของตัวเองครับ